เรารถไม่สวยมาขายเรารถไม่ดีมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเนี่ย เราไม่มีวันอยู่มาถึงจุดนี้แน่นอน สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยอั๋นมีตัวรถกระบะตอนเดียวอีกรุ่นหนึ่งครับเข้าใหม่มารีวิวแล้วก็แนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับเผื่อสำหรับพี่ๆท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่สนใจติดต่อที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยมาก่อนได้ก่อนครับจองก่อนได้ก่อนจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วครับวันนี้เรามาจบวิศวกรรมเหมือนเดิมนะฮะวันนี้แต่ว่าจะเปลี่ยนจากตัวตลับเมตรกลายเป็นเวอร์เนียนะครับเราพยายามที่จะทำให้คุณลูกค้าได้รายละเอียดแบบครบถ้วนมากที่สุดเท่าเราจะทำได้นะครับสิ่งไหนที่มันขาดหายไปสิ่งไหนที่เราสามารถเติมได้เราเติมให้หมดทุกอย่างนะครับเพื่อความชัดเจนเพื่อรายละเอียดที่ครบถ้วนเพื่อความตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกรถนะฮะถ้าเกิดคันนี้ถูกใจคันนี้น่าสนใจคันนี้เราต้องการเป็นเจ้าของรีบมาติดต่อได้เลยนะครับอันอยากให้พี่ๆทุกท่านได้รถสวยๆจากทางร้านเราไปใช้งานเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า
Okay.
Revo 2.8 J Plus รถปี 2020 นะครับคันนี้อันต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นตัวปี 2019 แต่ว่าจด 20 นะครับตัวรถสีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วรับรถไปแล้วพบเจอเรื่องหญิงอ่านพูดมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนพร้อมแถมค่าตกใจให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับส่วนของตัวรุ่นนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวเชนนะครับปกติแล้วว่ากระจังหน้าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมแต่ว่านี้คือจะเป็นตัวดำเงาแล้วนะฮะจริงๆแล้วว่ามันก็จะคล้ายๆกับพวกแบบ piano black นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเอาเป็นแบบดำเงาดีกว่านะครับแล้วก็ตัวคิ้วฝาโปร่งเป็นแบบโครเมียมเหมือนเดิมโคมไฟหน้าเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยมันจะมีการตกแต่งด้วย สีบรอนซ์เงินนะฮะตัวกันชนด้านล่างนะครับแล้วก็กรอบไฟตัดหมอกเนี่ยคือมันจะเปลี่ยนโฉมใหม่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยตัวสปอตไลท์คู่ล่างยังไม่มีสามารถใส่เพิ่มเติมได้บางคนจำเป็นบางคนไม่จำเป็นบางคนอยากใส่อันนี้เราก็ค่อยมาว่ากันหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับตัวเครื่อง 2.8 เนี่ยอันนี้คืออันจำขึ้นใจเลยนะฮะเป็นตัวรหัส 1GD นะครับจะให้กำลังสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่170 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่343 นิวตันเมตรเท่ากับว่าตัวแรงบิดเนี่ยเท่ากับ 2.4 นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะฮะตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มคานหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตัวหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการแกะขยับขันไขออกมาทำทรงทำสีอะไรอย่างนี้ไม่มีแน่นอนฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงหรือว่าแผ่นเพจนะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะสวยทุกบรรทัดคมทุกจุดนะครับนี่คือในส่วนของตัวสภาพด้านหน้าของตัวรถเพลาลอย หลายคนซีเรียสครับหลายคนคิดมากหลายคนเป็นกังวลเฮ้ยรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นมือสองแล้วการใช้งานเยอะหรือเปล่าตัวรถมีประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าตัวรถวิ่งเยอะหรือเปล่า มีอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้คิดกันได้แต่ถ้าเกิด เรารถไม่สวยมาขายเรารถไม่ดีมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูเนี่ย เราไม่มีวันอยู่มาถึงจุดนี้แน่นอน นะครับเราต้องเตรียมรับแรงกระแทกอย่างรุนแรงแล้วก็ลำดับที่1ก็ต้องเป็นอันก่อนถูกต้องไหมครับถ้าเกิดเราไม่มีการดูรายละเอียดของตัวรถเราไม่มีการศึกษาตัวรถเราไม่มีการทดลองขับหรือว่าเทสก่อนล่วงหน้าเราไม่สามารถมาแนะนำคุณลูกค้าต่อได้แน่นอนนะครับอันนี้อันอยากจะฝากคุณลูกค้าไว้สักนิดนึงรับประกันเลยเชื่อใจได้ไว้ใจได้ 100% แน่นอนนะครับเราไปดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวนะครับแล้วก็คลีนนิ่งตัวรถให้กับคุณลูกค้าใหม่ทั้งภายในและก็ภายนอกเอาให้เหมือนกับว่าออกห้างป้ายแดงแหละครับเอาให้เนียนแบบกริบๆไปเลยแล้วก็ warranty ร้านนะครับมีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนานอีก 1 ปีเต็มๆส่วนสำหรับตัวรถด้านหน้านะครับตรงนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นตัว TE 37ขอบ18นะครับเป็นตัวงานสติ๊กเกอร์แล้วก็รัดด้วยยาง 265 40 R18 นะครับวัยรุ่นยางบางแล้วก็ข้างหน้านี่ประมาณ4นิ้วอันสอดนะครับก็ถ้าเกิดถามว่าให้มันจมกว่านี้หน่อยนึงก็ได้หรือว่าแม็กไลน์นี้คุณลูกค้าไม่ชอบก็เดี๋ยวเรามาเลือกเปลี่ยนลายแล้วก็อยากได้ลายไหนก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับจริงๆแล้วว่า5รูเนี่ยคือมันสามารถสับเปลี่ยนกันได้แบบง่ายๆเลยนะฮะไม่ยุ่งยากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยตัวโครเมียมหลายคนยังชอบตัวโฉมนี้อยู่นะครับหลายคนชอบตัวโฉมใหม่อันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวโฉมนี้เนี่ยมันคือมีการตัดจากตัวออปชั่นโฉมนี้เพื่อให้ตัวโฉมใหม่บางอย่างขาดหายบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวมือเปิดซ้ายขวาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะตัวคอกตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบแซมเลสนะครับอันนี้คือหัวเลสทั้งดุ้นเลย สวยมากนะฮะคอกมือหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วว่าสภาพเนี่ยคือมันกริปอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้แต่จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับความชอบแล้วแต่จริงๆอ่ะรีโวเนี่ยมันจะมียอดขายที่ดีกว่าตัวอีซูถ้าเกิดเป็นตัวรถเพลาลอยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคนวิ่งสายเขาหรือว่าออกต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยเขาชอบกันเยอะมากนะฮะเหนือไปใต้เหนือไปอีสานอีสานมากลางโอ้โหสายเขาถูกใจยกนิ้วให้นะครับเพราะว่าตัวแรงบิดหรือว่ารอบในช่วงเริ่มต้นเนี่ยคือมันดีนะครับถ้าเกิดเราลงเขาพวกแบบ ยะโมเนี่ยไปยะโมเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่เขาเขาหนึ่งหรือว่าเป็นทางลงเขาที่หนึ่งนะฮะซัดเกียร์3เนี่ยโอ้โห สวยเลยเบรกไม่ไหม้ด้วยนะครับอันเคยเห็นพี่ท่านหนึ่งที่เขาออกจากร้านเราไปเนี่ยเขาเคยเอาไปวิ่งส่งแล้วเขาก็มาแนะนำให้อ่านอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระทะผ่าขอบ15เบิกใหม่แล้วก็ยางมิชลิน XCD อันนี้จะเป็นตัวปี 2020 นะครับส่วนกับตัวเพลาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเพลา L นะฮะสวยมากช่วงล่างกระทงกระทะยงยางอะไรพวกนี้เนี่ยคุณลูกค้าลองคิดแบบคร่าวๆคอกเท่าไหร่ยางเท่าไหร่กระทะเบิกมือหนึ่งอีกเท่าไหร่ นะครับจะไปเสียเพิ่มเติมทำไมครับในเมื่อคันเดียวคันนี้มันมีให้จบแล้วคุ้มคุ้มคุ้มนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ ส่วนของตัวด้านท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวล็อกฝาท้ายตรงนี้ก็จะเป็นแบบเลสนะครับพวกแบบเหล็กชงเหล็กฉากอะไรเงี้ยใหม่กิฟเลยแล้วก็ดามบนดามล่างเรียบร้อยนะครับส่วนของตัวโคมไฟท้ายตรงนี้เนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับคราวนี้คลายแม็กแล้วช่วงล่างนะฮะก็จะเป็นโช้คไขว้กันนะครับฝั่งละ3ตัวนะครับตัวแหนบเนี่ยแหนบชุดบนเนี่ย4แผ่นแล้วก็แหนบของใหม่เนี่ย2 4 6 6แผ่นนะครับตัวแหนบของใหม่นี่มันจะประมาณ อันนี้อ่านเอาเวอร์เนียมาวัดให้เลยนะครับ16มิล นะฮะเดี๋ยวอ่านวัดดีๆให้ก่อน นี่นะฮะ16มิลพอดี นะครับแหนบตัว16มิลเนี่ยจะมี2 4 6แผ่นแล้วก็ของเดิมเนี่ยจะมี4แผ่นแหนบชุดบนสกีมีให้ตรงเตงเป็นแบบสั้นนะฮะแล้วก็ตัวท่อลงหน้าเพลาโช้คฝั่งละ3ตัวครบหมดนะครับสาแหรกอะไรพวกนี้เนี่ยดามกระบะด้านล่างโหสวยเลยยางตรงหัวเพลานี่ครบนะฮะกริบนะครับใครได้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิด16เนี่ยถือว่า มันก็ค่อนข้างที่จะมีเข้ามาน้อยกันละกันถ้าเกิดเราไม่ซื้อปรับเปลี่ยนเองถูกต้องไหมครับหรือว่าบางคนแล้วว่าถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยทำย่อทำได้แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนตัวเจาะแชสซีใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็คือในส่วนของตัว body ด้านนอกเดี๋ยวให้กล้อง insert ให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวด้านในกันต่อครับ โอเคนะครับในส่วนของตัวภายในตรงนี้เนี่ยก็จะคุมในโทนของสีดำนะครับส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ด้วยกันถึง3จุดแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับสามารถปิดหรือว่าเปิดการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ได้และก็สำหรับเครื่องเล่นนะครับตรงนี้ก็เป็น CD วิทยุ MP3 มีที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็ที่เสียบ USB connect กับบลูทูธได้นะครับ ส่วนสำหรับตัวแอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิม แอร์เย็นเพลงเพราะครับ และก็กุญแจเนี่ยจะเป็นตัวกุญแจหลักนะครับ เป็นรีโมท แล้วก็ตัวดอกสำรองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดา แล้วก็กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ส่วนของตัว central lock มองข้าง แล้วก็ตัวพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับสำหรับตัวเกียร์นี่จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 speed นะฮะ แล้วก็จะมีตัวปุ่ม Eco Mode นะครับ แล้วก็ Power Mode เพิ่มเติมขึ้นมาให้ ส่วนสำหรับตัวเบาะนะครับเป็นแบบ 6 50 ต่อ 50 แต่ถ้าเกิดเป็นตัวโฉมใหม่เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ตัวพับกระจกมองข้าง อันนี้เขาตัดออก Eco Mode กับ Power Mode อันนี้เขาตัดออก ตัวเบาะเปลี่ยนจาก 50 50 แบบนี้เป็น 60 ต่อ 40 นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเล่นของเขาจะเป็นรองรับ Android Auto Apple CarPlay นี่คือความแตกต่างในส่วนของตัวด้านในนะครับ ตรงนี้เนี่ยถามว่าตัวรุ่นเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเยอะหรอกครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันคือยังเป็นตัวเครื่องตัวเก่า แต่ว่าตัวโฉมนั้นเนี่ยคือเปลี่ยนตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ออก ตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ราคามันอาจจะมีการ soft ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเรื่องตัวปรุงตัวแปลงอะไรแบบนี้เนี่ย คือมันทำเหมือนกันได้หมด มันทำเหมือนกันได้หมด accessory ของทางโตโยต้าค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ครอบคลุมที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือราคาสามารถจับต้องได้ง่าย มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สุดท้ายในเรื่องตัวไมล์คันนี้ไมล์54,000เป๊ะๆเลยฮะกำลังสวยเลยนะครับ นี่ก็คือในส่วนของตัวสภาพด้านในแล้วก็ด้านนอกที่คุณลูกค้าได้รับชมไป ครบถ้วนหมดทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่การตัดสินใจแล้วว่ามาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ ทุกอย่างครบหมดช่วงล่างดี body รถสวย สภาพเนี่ยใหม่กริบเลยสะอาดน่าใช้น่าขับ ถือว่าเป็นตัวอีกคันหนึ่งครับที่อ่านอยากแนะนำเพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราดูเป็นตัวพวกแบบปี 2020 พวก minor change อะไรต่างๆ แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดกำลังทรัพย์ของเราหรือว่าตัวเราเนี่ยไม่สามารถที่ผ่อนไหวได้ ไม่เป็นไรครับ แต่เรามีวงเล็บไว้สักนิดนึงคือเราต้องเอารถออกให้ได้ เราจำเป็นที่ต้องใช้รถอาจมีตัวพวกแบบภูมิหลังแบบนี้รองรับอยู่แล้ว ใช้งานได้เหมือนกัน ทุกอย่างได้เหมือนกัน แม็กล้อกระทะ ยางจดทะเบียนลงเล่ม มีใบวิศวะรองรับให้ครบหมดนะครับ ถ้าเกิดสนใจไงรีบติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถดีกว่าครับ แล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของตัว Revo เข้าใหม่คันนี้นะครับยังไงอันก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีแผนที่จะออกรถภายในเดือนพฤษภาคมนี้อยู่แล้ว หรือว่าสิ้นเดือนพฤษภาคมก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นช่วงไหนก็ดีนะครับ ตรงนี้อยากให้คุณลูกค้ารีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย แต่ไม่มีการรับประกันว่ารถจะอยู่ถึงเดือนหน้าหรือเปล่า รถจะอยู่ถึงสัปดาห์หน้าหรือเปล่า รถจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับขึ้นอยู่ว่าใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 569,000 บาท อันย้ำนะครับ 569,000 บาท จริง ๆ แล้วว่าตัวเพลาลอยหรือว่าตัวเพลาเดิมเนี่ยทุกคันมันสามารถฟรีดาวน์ได้นะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีหรือว่าประวัติดี ขึ้นอยู่กับรายได้ตัวสุทธิอาชีพนะครับแต่ถ้าเกิดอยากซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมเราก็ต้องมาดูว่ารายได้เกินครึ่งหนึ่งของยอดผ่อนของตัวรถไหมอันนี้เราก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่อันบอกว่าต่างๆ นานาตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าสะดวกเป็นเบอร์โทรศัพท์ดีกว่าครับอันขอเลยตรงนี้เราได้เข้าใจทั้งคนซื้อและก็คนขายด้วยสื่อสารกันดีกว่าครับโทรคุยกันดีกว่ามันจะชัดเจนมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจบแล้วเราวิดีโอคอลคุยกันดูตัวรถด้วยไปพร้อมกันอันนี้สบายใจได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวนั้นหรือว่ายกรุ่นไหนมานั้นเดี๋ยวเราติดตามดูได้เลยนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ